สบายดี สวัสดีพี่น้อง ไปมาพอดีจังอัด มันสิไปเฮือนขนม ผู้พามันย่างไปก่อน ขนมกินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น จะเป็นหวัดเป็นไอ ระวังหมาเด้อแพรว หมาขบ ผู้ลูกผู้เอามาข้อ ขนมพอมีกินอยู่ขนมมา เอาคันจ้องคือเพเบิดแหละนี่ รถมาติแพรว เอาร้าน <laughs> เอ้ย ก้างเอาคนลงอะฮะ กูย่างนำเอ้ยแพรวไป ย่างนำเอ้ยแพรว คอมาข้อเรานี่เด้เฮือน เราอยู่ติแพรว มาข้อมันสุกโหหมดเลยดอก ว่ามันสุกแต่เหิงนะ จะหน่อยก็เบิดเวลากิน กินบ่ได้เลย เนื้อมันเริ่มนะเบิดละ เดี๋ยวไปนำเอ้ยแพรวไป ย่าง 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 เมื่อกี้กลางจ้อง ไป ไป มาไว้ลูกเอ้ย เออ ชม ชม เมื่อกี้ฮู้แล้วแถว ชม ชม เพิ่นว่า ที่ก็คอ เออ มาไว้อีหล่า คือฮู้ไว้ลูกเอ้ย เอามาแม่ แม่สิไปเอามาคอได้ รถมาเดี๋ยวมาไว้ไว้ เออ วางตำไม้เบิ่งแม่รอดหัวก่อน เดี๋ยวมาคอไปเบิ่งดู ป้า ป้าแม่อัดหัวก่อน อัดหัวให้เรา บักด้าเบิ่ง หาไหลรถคนบ่เบิ่ง ฆ่าคอบักด้าก่อนมื้อนี้เบิ่ง กังเอาจอง กังเอาไว้ไว้ ย่างมา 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 เอา เห็นแม่ถอยหลังก็ถอยหลังนำเลยบัดนี้ เดี๋ยวบักด้ามาเลยเห็นบ่ ไอ้ฝนกาครึ้มอยู่เบิดมื้อ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่พี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นเลย เออ แพรวขึ้นมาคอ เออ กี่วะ พอดีสิเก็บ เมื่อกี้ก็นั่งท่า มันยังลูก มันยังจำปิง ทอด ทอด เออ นั่งท่าแม่เด้อ แม่ไปเก็บมะข้อก่อนเด้อ นั่งท่าแม่เด้อ เออ ถิ่มหัวรถ เดี๋ยวไปเก็บเอาดอก นี่ ถือถุงมาใส่ นั่งท่าแม่เด้อ แม่ไปเก็บเอาเลย แม่ไปเก็บเอามะข้อก่อนเด้อ เดี๋ยวพี่น้องมะข้อ นั่งท่าหน่อยเด้อกี้ หมากส้มเมื่อกี้ ชมเมื่อกี้ชี้ใช่ มะข้อ สาวมิวกี้นั่งท่า ด้า มานำเบิด ด้าดีคือ โอเคพี่น้องเอ้ย นี่ สาวแพรวมาขึ้นให้ ขอโตเอาเก็บเอามะข้อก่อนเนาะ หยังลูก ท่าหันแล้ว เออ ท่าหันแล้ว บักเกอร์ไปนั่งนำคือๆ ดอกกับสาวดีๆ เอิ้นเอ้ยแพรวดู แพน เอิ้นเอ้ยแพรวออกแพน บัดให้เอิ้นเอ้ย ให้เอิ้นสาวแพนเพิ่นออกแพม แพม มีหยังลูก มีหยังใหญ่ เออ ติดรถใหญ่ นี่กกมะคอ กกบักใหญ่น้อง สาวแพรว ผู้ตุโปดตุโปด เทิงกกมะคอ นี่นะ เจ้าของเรา นี่เก็บ ขอโตเก็บต่อพี่น้องเอ้ย ธงขาดเลย เปลี่ยนธงเมื่อกี้นี่ จ้าจ้าปะลุง ทุจ้าเมื่อกี้ ไปเฮ็ดหยัง เพิ่นอยากไปโพนปวก เพิ่นปวก ดินอยู่นี่แหละลูก ขี้ดินมันเปื้อน มันเปื้อน ให้อุ้มอีกแล้วบัดนี้ นั่งท่า นั่งท่าพอดี พอดีเหยียบขี้ไก่ไปไว้ นั่งท่าเด้อ เอื้อยดีๆ ก็นอนท่า เห็นบ่ฮะ เอื้อยดีๆ กับดาดาก็นอนท่า เห็นบ่ฮะ อ้าว บัดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่แอวตดโปด บ่ได้เอื้อยแพรวขึ้นกกไม้ เบิ่งดู เอื้อยแพรวขึ้นเอาบักคอ ให้แม่ๆ เนี่ย ลบคืนได้อยู่มั้ง กกมันเป็นอุ่มคักอีหลี ทั้งพื้นเป็นเตียงนั่ง เป็นห่มเย็น เอาบ่ได้ก็พอละ เอาบ่ได้ เนี่ย ถือง่ามันออกไปถิ่มอยู่นอก รู้ไหม ง่ามันออกไปถิ่มอยู่นอก มันไปบ่ได้ มาข้อแต่เก่าดกๆ นะ ได้เฮือนเฮาพี่น้อง เด้ ลุกไปใช้อีก คุมแม่ลุกอีกแล้ว นั่งท่า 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 เดี๋ยวไอ้แพรวลงตะกกไม้นะ เบิ่งดูหา เด้ ขี้ไก่ติดมือ แน่ แน่
จับเข้าปาก
เช็ด เช็ด อ่ะ เช็ด เช็ด เดี๋ยวแม่เมือแม่ล้างมือให้
ไป ไป ขี่เมือไป
ไป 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 ย่าง ย่าง พามันย่างไป เดี๋ยวสิเอาง่าอันไปถิ่ม กับถือเอาหมากคอไปย่าง เด้พี่น้อง พอได้กิน เรื่องนี้ก็ล้างน้ำซะก่อน เพราะมันตกใส่ขี้ดิน ล้างน้ำซะก่อนจะดีดี คอ เอาเกิบใส่ให้มัน ย่างย่างย่างไป เมือไป เชิญค่ะ ไป <laughs> บ่เอามาแพรว ยังถือ ถือนี่ นี่ ให้เอื้อยแพรวอุ้มนี่นะ แม่ถืออันนี้ นี่ แม่บ่มีมืออุ้มลูก มีแต่ให้อุ้ม เอาผมเพิ่นหลุดเลย ก้างเอาถือจ้องนะลูก จ้องน้อยแม่ซื้อมาให้ เออ อ้าว จ้องตก ถิ่มแถวนี้เลยเนาะแพรว มันแห้งจังไปจูดไฟถิ่ม โอ้ย แล้วถิ่มบ่อนจูดขยะนี่แหละ นี่บ่อนเผาขยะ ง่าหมากข้อ ไปเอาแล้วก็ฮุบมา ว่าหันมันหกบ่อนกระเจ้าพี่น้อง โอ้ย ถืกสาดเลย ดีนะบ่ถืกแพรมิวกี้ฮะ เบิ่งแม่ นี่ก่อนลูก เอากู เบิ่งแม่เอาสาดออกก่อน ก็หิวนมแหละมิวกี้พี่น้องเลย อ่าน ผมหลุดหมดแล้ว ผมหลุดหมดแล้ว อย่าจับก่อนลูก อย่าจับก่อน บ่แม่นขี้ไก่ อย่ายับไป ยับไปแฮงเปื้อนแล้วค่ะ ล้างมือเพิ่น ยับไปพอดีตกนะ ยับมาพี้พอดีถืกขี้ไก่อีก อย่าจับ อย่าจับ เกิบแม่ล้างมือให้ดีละมา เกิบถืกขี้ดินนะลูก บ่ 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 มายุบไอ้แม่แพรวหมากอันฮะ กิน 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 พอดีแม่จะไปกินส้มเนี่ยนี่ อย่ากลิ้งไปหลายเด้อ ตกเตียงเด้อ เด้อ หมากข้อส้ม มันสีอันนี้เบิดเลยได้พี่น้อง นี่เด้เนื้อมัน มันสุกแฮงคักแล้วมันจนแบบ เนื้อแบบว่าเฮากลืนในแล้วมันบ่อยากได้ปานใดแล้วเฮาต้องบ้วนกิน เพราะว่าหยัง เนื้อมันอยากหลุดลุ่ยเบิดเลยเด้ มันสุกแฮงเกินไปนะ มันเหิงละ พามิวกี้เขามากินหมากข้อพี่น้อง เบิ่งนี่ค่ะ รถค่ะ บ่ได้ขี่ได้ขาดอก เอ้า ลูก เจ้าน่ะมันหักเบิดแล้วค่ะ ตั้งขึ้นแล้วก็หมุนล้อมันหลิ้นอยู่ ยับหนีออกก่อน อีหล่าออกก่อน แม่เฮ็ดให้มา แม่ปูสาดให้มานอนกินมาม่ำเด็กกับแพกับขวดนมตั้ง มากินซ้ำมันดิ้นรถละ นี่รถตะเก่าก็มีได้ มันมีเบิดเท่านี้เลย มันมีต่อมาอีกทั้งหลุมล้อมัน หักเบิด อันนั้นก็หมุนไว้เบิด ของรักของหวง หลายคันอยู่แต่ว่ามันหมุนไปเบิดแล้ว อันนี้ก็หมุนแล้ว เหลือแต่เศษแต่ซากแล้ว แต่ก็ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง นอนก็เอาเข้าห้องนอนนำ กลางเว็นนี่คือกัน คันแม่นเข้าห้องก็อุ้มออก อุ้มเข้าไปนำ ออกมาก็อุ้มออก ล้อกะหกล้อก็เหลืออยู่ล้อเดียวนี่ มัก มัก บ่ได้มักแต่รถ ส้งรูปรถ เสื้อรูปรถ เสื้อกับส้งเป็นรูปรถนี่มักเบิด มักที่สุด ไปไสเห็นรถนี่ซี้ใส่เลย แม่ว่าสิมากินหมากข้อ ยังบ่ได้กินฮอดข้าวส่ำใด ปิ้งหมูตั้งแต่เช้าพู้น แต่ก็ยัง มันยังบ่คิดอยาก สิกินส้มก่อนข้าวแล้วนี่ ค่อยแบ่งเอามาครึ่งหนึ่ง ปะไว้ครึ่งหนึ่งไว้ให้น้องแพรวเพิ่นกิน ล้างน้ำ อันนี้น้ำที่สองพี่น้อง ว่ามันตกใส่ขี้ดิน เราต้องล้างน้ำซะก่อน ลิ้นอยู่เด้อ แม่กินส้มก่อนเด้อ โอเค ทุกคนเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ บ่มีขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่ได้กินส้วมข้อพี่น้องเบิ่ง ขอโตส้วมข้อกินส้มก่อน ไปแล้ว มิวกี้ จ้าจ้า ป้าลุง เห็นไหม ขับรถดู ขับรถป้าลุงเบิ่งดูซะ ขับรถแล้วนะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ก็ได้ ขอตัวลาพี่น้องไปแล้ว สบายดีทุกคนเด้อ